สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง issssabithip นะคะ วันนี้จะมีบัตรเติมเงินเก่าๆมาให้ดูค่ะ เป็นบัตรเติมเงินของ ดี แท็ก ค่ะ อันนี้จะเป็นของ ดี แท็ก จริงๆแล้วที่บ้านอีจะเออซ่อมนาฬิกาค่ะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าโทรศัพท์มือถือเข้ามาใหม่ๆ ก็จะจำหน่ายโทรศัพท์ด้วย สมัยก่อนโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นเฉพาะตุ่มกดอะไรประมาณนี้เฉยๆใช่ไหมคะ ครั้งแรกเลยก็จะเป็นระบบจดทะเบียน จดทะเบียน มีบัตรประชาชนมีอะไรอย่างเงี้ยจดทะเบียน ต่อมาก็จะเป็นระบบเติมเงิน ซึ่งระบบเติมเงินเนี่ยเขาก็จะมีการ์ด มีการ์ดมาแล้วเราก็ขูด ขูดด้านหลังนี้แล้วก็เติมให้ลูกค้านะคะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบการ์ดเติมเงินการ์ดอะไรพวกนี้ค่ะจะสะสมไว้หมดเลย ก็ชอบนะคะ ชอบว่าการ์ดสวยๆ แต่พอ พอ พอเติมเงินแล้วมีบัตรเยอะๆนี่บางส่วนก็เก็บไว้ พอเก็บไว้เยอะเข้าเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็ทิ้งไปบ้างค่ะ ทิ้งไปเยอะมากเลย ส่วนที่เหลือนี่ก็ยังเหลืออีกเป็นพันๆใบค่ะ ขนาดทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เข้าไปใน Facebook นะคะ ไปเจอกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า กลุ่มสะสมบัตรโทรศัพท์ เขาซื้อขายกัน อีก็เลยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วก็เอาบัตรที่สะสมไว้เนี่ยไปขาย ขายได้ราคานะคะ ถ้าแต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วค่ะ ที่เขาจะซื้อกันก็จะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์อะไรประมาณนี้ ภาพวาดของอาจารย์ถวัลย์ได้ราคา ภาพนกภาพอะไรต่างๆนะคะ บัตรเติมเงินก็ได้ บัตรเกมก็ได้ แล้วก็บัตรคอนเสิร์ต บัตรหนังต่างๆ ขายได้หมดเลยค่ะ ถ้าใครมีก็ลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวตรงที่เข้าไปขายให้ดูด้วยค่ะ เผื่อเพื่อนๆที่ท่านใดอยากสนใจก็เข้าไปขาย อันนี้ก็จะมารีวิวรุ่นนี้ให้ดูก่อนค่ะ อันนี้เป็นบัตรเติมเงินรุ่นแรกๆ ตั้งแต่สมัย อันนี้อยู่ปีพศ ปีคศสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด นี่ก็จะราวปี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ สิบห้า ปีมาแล้วค่ะ สิบห้า ปีมาแล้วนะคะ สมัยก่อนโทรศัพท์ยังเป็นระบบตุ่มกดอยู่เลยเนาะ จะไม่มีจอกว้างๆอะไรประมาณนี้ ก็จะเล่นเกมงูได้ <laughs> อีชอบเล่นเกมค่ะ ชอบเล่นเกม ทุกวันนี้ก็ยังเล่นเกมอยู่ค่ะ เล่น Candy Crush ค่ะ เล่น Candy Crush เล่นเก่งด้วยขอบอก <laughs> ชุดนี้ก็จะมีห้าใบค่ะ ห้าใบ ก็จะเป็นชุดพี่ไก่ใจดี ห้าใบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกใบนึงก็จะเป็นใบ ใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ค่ะ มีห้าใบ ชุดนี้มีเยอะค่ะ มีเยอะ มี มี มีเป็นกล่องแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ข้อความมานะคะ คอม คอมเมนต์ใต้ล่างมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอีส่งให้ ส่งให้ฟรีๆห้าใบนี้ แต่ว่าจ่ายค่าส่งเองนะคะ <laughs> ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใส่ซองจดหมายก็ไม่ถึงค่ะ สิบ สิบ กว่าบาท ยี่สิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นชุดตั้งแต่ปีพศสองพันเจ็ด ส่วนอีกชุดหนึ่งที่จะมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นชุดผลไม้ค่ะ ผลไม้ อันนี้ก็มีเยอะค่ะ มีเยอะเลย มีเป็นกล่องเลยค่ะ ก็จะมีนี่เลย ราสเบอร์รี่ จะมีราสเบอร์รี่ มีแตงโม ชุดนี้ก็มีห้าใบเหมือนกันค่ะ มีแตงโม มีลิ้นจี่ ชุดนี้ออกเมื่อปี ปีคศสองพันแปดค่ะ สองพันแปด ถัดมาจากชุดเมื่อกี้ปีหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมี แอปเปิ้ล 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 ลิ้นจี่ แตงโม ราสเบอร์รี่ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่ไหนนะ อ้าว <laughs> หาสตรอเบอรี่ไม่เจอค่ะ นี่เจอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ กลับหัวกลับหาง นี่ค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าใบเหมือนกันค่ะ ออกมาที่หลังชุดเมื่อกี้ปีเดียวค่ะ อันนี้ปี สองพันแปด เมื่อกี้ สองพันเจ็ด ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะ อีส่งให้ฟรีๆค่ะ ให้ ให้ทั้งหมด สิบ ชุดค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ทักมา แล้วก็แต่ว่าต้องออกค่าส่งเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสะสม แต่ถ้าเกิดใครมีเยอะๆก็เข้าไปในกลุ่มนะคะ เข้าไปขายได้ดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆเนี่ยค่ะ ชุดนี้ก็จะมีเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีบัตรเติมเงินแบบนี้เยอะๆก็ ก็ลองเข้าไปในกลุ่มดูนะคะ อยู่ว่างๆฝนตกๆก็เข้าไปดู แล้วก็เอาไปขายได้ค่ะ ได้ตังค์เลยล่ะ ได้หลายบาทเลยค่ะช่วงนั้น เพราะว่าอีจะมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์เยอะมากค่ะตอนนั้น แล้วก็มีของอาจารย์ถวัลย์ก็ค่อนข้างเยอะ ขายไปหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็จะเก็บไว้บางส่วนนะคะ เก็บไว้บางส่วนที่ว่าเก็บไว้ดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ